สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาพบกับช่องยังเติร์กไลฟ์สตอรี่นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาเปิดลุ้นนะครับ เปิดลุ้นเหรียญที่ร้อนแรงนะครับ ร้อนแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับ หลังบ้านแทบแตกครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ลักษณะกล่อง นะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะดูเลยนะครับ เหรียญนี้พุทธาภิเษกไปเมื่อวันที่ 16 นะครับ 16 มีนาคมนะครับ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ณ ที่พักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ เป็นเหรียญที่มีพุทธศิลป์ที่ค่อนข้างสวยงามนะฮะ ได้รับความนิยมมากๆนะครับในชั่วโมงนี้นะฮะมาดูรุ่นแรกกันเลยนะครับ รุ่นแรกสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะได้เนื้อ อะไรนะครับ โอ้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 โหรุ่นแรกก็ลงยาแดงมาเลยนะครับ ลงยาแดงมาเลยนะครับลงยาแดงแรงทุกเนื้ออยู่แล้วนะครับ นี่ครับดุดันมากๆครับไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับเป็นงานซาตินนะครับ รายการ30นะครับ โอ้โห งานซาตินนะครับ งานซาตินครับสวยมากครับดูครับนี่ฮะเลข86นะครับ โอ้โหงานซาตินลงยาแดงสวยมากๆครับสำหรับ รุ่นแรกก็ปังเข้าไปเลยนะฮะ มาดูรุ่นที่2นะครับนี่ครับ รุ่นที่2นะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากๆครับ อยากให้ทุกท่านได้เห็นเหรียญจริงนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านเห็นผ่านกล้องนะครับเหรียญจริงสวยสุดๆนะครับ หลวงพ่อบุญมานี่นะครับเป็นอีกหนึ่งเกจิที่น่าจับตามองนะครับในชั่วโมงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูรุ่นที่2กันนะครับ นี่ฮะรุ่นที่2เราจะได้ โอ้โห ขอบแดงๆมาอีกแล้วครับ ลงยาแดงอีกแล้วครับนี่ครับ นี่ฮะ เนื้ออะไรเอ่ยโอ้โห โอ้โห เลข102นะครับ ลงยาแดงหน้ากาก ชุบทองหรือเปล่าครับเนี่ย เป็นรายการที่55นะครับ อาบเงินสอดไส้ฝาบาทลงยาแดงนะครับโอ้โห ยังกับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ ลงยาแดงนะครับสวยมากครับลงยาแดงแรงทุกเนื้อครับบอกไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดู ลุ้นที่3กันนะครับลุ้นที่3สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะได้เนื้ออะไรนะครับสวยทุกเนื้อสวยทุกเหรียญอยู่แล้วครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะบอกไว้เลยนะครับพูดได้เต็มปากนะครับ สวยมากๆนะครับ มาดูรุ่นที่3สำหรับคลิปนี้นะฮะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับนี่ครับ ดูขอบกันก่อนนะครับดูขอบกันก่อนเป็นงานลงยาธงชาตินะครับ ลงยาธงชาติโอ้โหโอ้โหโอ้โห ทำไมสวยคลาสสิกอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ย ทำไมสวยคลาสสิกอย่างนี้นะครับเลข25นะครับ รายการที่29นะครับ เป็นฝาบาทซาตินนะครับฝาบาทซาตินนะโอ้โห โอ้โหซาตินอีกแล้วครับโอ้โหซาตินอีกแล้วครับดูครับนี่ฮะ สวยดุดันมากๆครับ โอ้โหคลาสสิกดุดันสุดๆครับนี่ครับดูนะฮะ นี่ครับดูนะฮะ นี่ฮะลงยาธงชาติซะด้วยสิโอ้โห สวยดุดันสุดๆครับ ดูครับสวยดุดันเข้มขลังมากๆครับนี่ฮะ สำหรับรุ่นที่3นะครับได้ซาตินลงยาลายธงชาตินะครับ มาดูรุ่นที่4กันนะครับ รุ่นที่4จะเป็นเนื้ออะไรนะฮะ นี่ฮะมาดูครับหลวงพ่อบุญมานะครับหลวงพ่อบุญมานะฮะ เป็นอีกหนึ่งเกจิที่น่าจับตามองนะครับ ร้อนแรงสุดๆนะครับร้อนแรงสุดๆนะฮะ นี่ครับมาดูรุ่นที่4นะครับนี่ครับ รุ่นที่4นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ เราจะได้เนื้ออะไรนะครับ ดูขอบน่าจะเป็นงานไม่ตัดปีกนะฮะ ไม่ตัดปีกลงยาสีฟ้าครับ โอ้โหนี่ครับเลข2หลักสวยๆครับ นี่ครับ เลข2หลักนะฮะ นี่ฮะ39ครับ เลข39นะฮะ นี่ครับรายการที่48ครับ เป็นอับเงินไม่ตัดปีกนะครับ นี่ครับยังกับเนื้อเงินนะฮะ โอ้โหแล้วเลข2หลักสวยๆด้วยฮะ โอ้ลงยาสีฟ้านะครับ สีประจำวันเกิดวันศุกร์นะครับ สีฟ้าเลข39นะครับลงท้าย9สวยๆนะครับ คลิปนี้ได้หลากหลายมากๆครับ อ่ะ มาดูรุ่นที่ 5 กันต่อนะครับ รุ่นที่ 5 นะครับ เราจะได้เนื้ออะไรนะครับ มาดูกัน นะครับ มาดูกันเลย แกะยากจังเลย มาดูกันเลยนะครับ นี่ฮะ พุทธาภิเษกไปเมื่อวันที่ 16 มีนานะครับ 2564 นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อบุญมานะครับ ที่พักสงฆ์เขาแก้วทองปราจีนบุรีนะครับ อ่ะมาดูรุ่นที่ 5 กันนะครับ ดูนะฮะ ดูขอบกันก่อนนะครับ ลงยาแดงแล้วครับ ใช่หรือเปล่าครับ ลงยาแดงแล้วครับ นี่ครับ เนื้ออะไรเอ่ย เนื้ออะไรเอ่ย นี่ฮะ ลงยาแดงครับ นี่ฮะ 179 ครับ เนื้ออะไรเอ่ย รายการที่ 42 ครับ สัตตโลหะนะครับ นี่ครับ สัตตโลหะหลังแบบนะครับ นี่ฮะ ดูครับ งานหลังแบบนะครับ โอ้โห ลงยาแดงอีกแล้วครับ ลงยาแดงแรงทุกเนื้อนะครับ สวยมากครับ งานลงยาขั้นเทพนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ ลงยาสวยสุดๆนะครับ อ่ะมาดูรุ่นที่ 6 กันนะฮะ รุ่นที่ 6 นะครับ รุ่นที่ 6 ดูกันครับจะเป็นเนื้ออะไรนะฮะสำหรับรุ่นที่ 6 นะครับ เหรียญเจริญพรบนนะครับ หลวงพ่อบุญมานะครับ เจริญพรบนนะฮะนี่ฮะมาดูกันเลยนะฮะรุ่นที่ 6 นะฮะไปกันเร็วๆนะครับ นี่ครับ รุ่นที่ 6 รุ่นที่ 6 โอ้โหลงยาธงชาติ น่าจะเป็นชนวนแล้วครับ ชนวนหรือเปล่า ลงยาธงชาติ 282 เลขหามนะครับ รายการที่ 33 ครับ ชนวนหลังแบบนะครับ ลงยาลายธงชาตินะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับเปิดมายังไม่เจอลงยาแบบเลอะๆเทอะๆเลยฮะ ลงยาได้สวยงามมากครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะเก็บได้รีบเก็บครับ สวยจริงๆครับ อยากให้เห็นเหรียญจริงนะฮะนี่ฮะมาดูรุ่นที่ 7 กันนะครับ รุ่นที่ 7 ไปกันไวๆนะครับไปกันไวๆ รุ่นที่ 7 นะครับ เราจะได้เนื้ออะไรนะครับ นี่ครับ รุ่นที่ 7 ฮะ มาดูกันนะครับ รุ่นที่ 7 ดูขอบกันก่อน โอ้โห เป็นไม่ตัดปีกยาแดงแล้วครับ ยาแดงแล้วครับ ไม่ตัดปีกนะครับ นี่ฮะ286 ครับ นี่ครับ นี่ครับ งานลงยาเทพๆนะครับ ลงยาสวยๆนะครับ เลข 286 ครับ รายการที่ 40 ครับ นี่ครับ สตะโลหะลงยาแดงครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยงาม สวยงาม สวยงามมากๆครับ นี่ฮะ อ่ะ มาดูรุ่นที่ 8 กันเลยนะครับ รุ่นที่ 8 นะฮะ มาดูกันนะครับ รุ่นที่ 8 เนื้ออะไรเอ่ย เอ่ย นี่ครับ นี่ฮะ มาดูด้วยกันนะครับ มาดูด้วยกันรุ่นที่ 8 เป็นงานไม่ตัดปีกอีกแล้วครับ ลงยาลายธงชาตินะครับ นี่ฮะ ไม่ตัดปีกลงยาธงชาตินะครับ โอ้โห เลขอะไรเอ่ย เลขอะไรเอ่ย 50 นะครับ เลข 50 นะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ รายละเอียดองค์หลวงพ่อนะครับ นี่ฮะ ดูครับ โอ้โห เป็นชนวนนะครับ ชนวนไม่ตัดปีกลงยาลายธงชาตินะครับ ดูด้านหลังนะครับ เมตตามหานิยมนะฮะ มาดูรุ่นที่ 9 กันต่อนะครับ นี่ครับ รุ่นที่ 9 นะฮะ รุ่นที่ 9 ครับ จะได้เนื้ออะไรอีกนะครับสำหรับรุ่นที่ 9 นี้นะฮะ รุ่นที่ 9สำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ครับ มาดูกันนะครับ รุ่นที่ 9 นะครับ 9 รุ่นที่ 9 นะครับ อุ้ย เป็นงานลงยาธงชาติปึ้ง นี่ฮะ นี่ครับ ลงยาธงชาติเลข 197 นะครับ นี่ครับ รายการที่ 26 ครับ ฝาบาทหลังแบบลงยาลายธงชาตินะฮะ นี่ฮะ ดูงานลงยานะครับ ผมชอบมากๆครับ งานลงยาสำหรับรุ่นนี้นะฮะ สวยงามสุดๆครับ ลงยาได้ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ไม่มีเลอะเทอะเปื้อนนะฮะมาดูรุ่นสุดท้ายกันนะครับสำหรับคลิปนี้รุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับ มาดูด้วยกันนะครับ เราจะได้เนื้ออะไรนะครับ เป็นงานลงยาธงชาตินะครับ โอ้โห ลงยาธงชาติเลข 134 นะครับ เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะ เป็นเนื้ออะไรเอ่ย เป็นหลังแบบรายการที่ 20 นะครับอัปปาก้าครับอัปปาก้าหลังแบบนะครับ โอ้โห อาปาก้าหลังแบบนะฮะ นี่ครับ สวยงามมากๆครับ 134 นะครับ นี่ฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปต่อไปจะเป็นหลวงปู่อะไรหลวงพ่ออะไรเกจิท่านใดนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ